ในคลิปนี้นะครับลุงหล้าจากช่องวันละคลิปนะฮะก็อยากจะนำเสนอกรณีตัวอย่างนะครับของพี่น้องท่านหนึ่งนะครับที่ท่านลงทะเบียนไว้แล้วนะแต่ว่าท่านไม่ผ่านนะครับเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัตินะครับและท่านได้ยื่นอุทธรณ์ไปนะครับเอกสารจากการอุทธรณ์นะฮะได้ระบุไว้ว่าท่านเนี่ยนะฮะจะต้องดำเนินการต่อนะครับโดยการติดต่อและก็ตรวจสอบนะฮะแก้ไขและปรับปรุงข้อมูลตามหน่วยงานต่างๆที่ระบุไว้นะครับและท่านได้ดำเนินการนะฮะได้เดินทางไปหน่วยงานเหล่านั้นนะฮะแล้วก็ได้ดำเนินการตรวจสอบนะฮะแก้ไขและปรับปรุงข้อมูลนะครับ ท่านได้ทำอย่างไรบ้างนะเดี๋ยวอยากจะให้พี่น้องนะเข้าไปชมด้วยกันนะครับว่าขั้นตอนและวิธีการในการดำเนินการเนี่ยนะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ผมมีกรณีตัวอย่างนะฮะที่อยากจะนำเสนอให้กับพี่น้องท่านอื่นๆได้ทราบนะครับกรณีตัวอย่างอย่างเช่นพี่น้องท่านนี้นะครับ ท่านไม่ผ่าน นะเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติในโครงการ ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะครับ ซึ่งนะครับท่านก็จะต้องทำการนะครับติดต่อหน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติเพื่อตรวจสอบแล้วก็ขอปรับปรุงแก้ไขข้อมูลต่างๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ในเอกสารนะครับที่ท่านได้รับหลังจากที่ยื่นอุทธรณ์แล้วนะครับ พี่น้องท่านนี้นะครับ ในเอกสารก็ระบุไว้ว่านะครับ ผู้ลงทะเบียนไม่เป็นเกษตรกรนะครับเราก็จะมีหน่วยงานที่สามารถตรวจสอบคุณสมบัตินี้ได้ก็คือหน่วยงานสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะสำนักงานคณะกรรมการการอ้อย และน้ำตาลทรายนะครับการยางแห่งประเทศไทยนะกรมหม่อนไหม สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับอันนี้คือหน่วยงานที่จะตรวจสอบคุณสมบัติให้กับเรา นะครับ แล้วก็นะครับ เงื่อนไขที่2นะฮะที่พี่น้องท่านนี้ไม่ผ่านก็คือผู้ลงทะเบียนมีกรรมสิทธิ์ในบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวนะครับตึกแถวรวม239ตารางวา นะครับ หน่วยตรวจสอบนะคุณสมบัติก็จะเป็นกรมที่ดินนะครับอันนี้มี2เงื่อนไขนะฮะในกรณีตัวอย่างที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะครับ พี่น้องท่านนี้ ก็จะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ส่วนในด้านล่างของเอกสารนะฮะเราจะเห็นได้ว่า มีหน่วยงานนะครับที่ เขียนไว้ในเงื่อนไขต่างๆนี้ฮะ ที่รับผิดชอบในการตรวจสอบคุณสมบัตินะฮะแล้วก็พร้อมทั้งหมายเลขโทรศัพท์ที่เราสามารถติดต่อได้ด้วยนะครับก็คือสำนักงานคณะกรรมการ อ้อยและน้ำตาลทรายนะฮะทางด้านขวามือก็จะมี หมายเลขโทรศัพท์ที่เราสามารถติดต่อได้นะครับมีกรมที่ดินนะครับมีสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อ เกษตรกรรมนะครับมีสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับการยางแห่งประเทศไทยและกรมหม่อนไหมนะครับ มีพี่น้องหลายท่านนะฮะที่เป็นเกษตรกรเนาะนะครับแล้วก็ มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดังนี้นะฮะดังที่ผมกล่าวไปเนี่ยนะครับแล้วก็พี่น้องหลายท่านนะฮะที่ ไม่ผ่านเงื่อนไขของกรมที่ดินเนาะนะเกี่ยวกับที่ดินหรืออะไรต่างๆนะฮะกรรมสิทธิ์ในการครอบครองบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวตึกอะไรเงี้ยนะครับอย่างพี่น้องท่านนี้นะครับก็จะมี2เงื่อนไขนะครับดังนั้นนะฮะพี่น้องท่านนี้ก็เลยนะ ต้องติดต่อนะครับหน่วยงานที่สามารถตรวจสอบคุณสมบัติได้เงื่อนไขอันแรกก็คือ พี่น้องท่านนี้ไม่เป็นเกษตรกรนะครับ ปรากฏว่าเมื่ออ่านเสร็จเรียบร้อยนะฮะพี่น้องท่านนี้บอกว่า เป็นข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงนะครับจริงๆแล้วท่านเป็นเกษตรกรท่านเคยลงทะเบียน ขึ้นทะเบียนนะฮะเกษตรกรไว้แล้วด้วยนะฮะท่านมีเอกสารยืนยันได้ว่าท่านเป็นเกษตรกร นะท่านก็เลยติดต่อไปที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ เพื่อนะครับ ขอให้สำนักงานนะช่วยแก้ไขข้อมูลให้นะครับ สำนักงานอาจจะขอเอกสารนะฮะการขึ้นทะเบียน ของ เกษตรกรนะครับจากท่านนะครับ พี่น้องท่านนี้ก็ ส่งนะครับเอกสาร การขึ้นทะเบียนนะครับโดยถ่าย เนาะถ่ายเอกสารนะครับ ส่ง ไปทางไลน์นะครับให้กับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเพื่อยืนยันว่าท่านนะฮะเคยขึ้นทะเบียนและเป็นเกษตรกรนะครับอันนี้ก็เงื่อนไขแรกก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับติดต่อเรียบร้อยติดต่อหน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อยนะครับ นะต่อไปอันที่2นะเงื่อนไขที่ท่านไม่ผ่านอีกอันหนึ่งนะพี่น้องท่านนี้ไม่ผ่านบอกว่าท่าน ครอบครองหรือว่ามีกรรมสิทธิ์ในบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ตึกแถวนะครับรวม239ตารางวานะครับแต่ปรากฏว่านะ พี่น้องท่านนี้เมื่อได้อ่านเสร็จปุ๊บท่านก็บอกว่าไม่เป็นความจริงนะครับจริงๆแล้ว239ตารางวาเนี่ยนะครับเป็น นะที่อยู่อาศัยเนี่ยหมายถึงเป็นที่ดินนะครับตามโฉนด นะครับเป็น239ตารางวาไม่ได้เป็น บ้านนะเดี่ยว ทาวน์เฮาส์หรือตึกแถวอะไรนะฮะ ที่ทางโครงการได้กำหนดบอกว่านะ ผู้ลงทะเบียนนี่จะต้องครอบครองบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ตึกแถวหรือว่าห้องแถวเนี่ยไม่เกิน25ตารางวานะครับ อันนี้นะครับพี่น้องท่านนี้ก็อ่านแล้วไม่เป็นความจริงนะท่านก็เลยเดินทางนะครับ ไปที่กรมที่ดินครับนะเมื่อไปถึงกรมที่ดินนะฮะท่านก็เอาเอกสารแผ่นนี้นะครับที่พิมพ์ออกมาจาก เว็บไซต์เนี่ยนะครับในการยื่นอุทธรณ์เนี่ยนะครับก็ ส่งให้กับเจ้าพนักงาน นะครับที่กรมที่ดินนะครับเมื่อ พนักงาน เจ้าหน้าที่นะพนักงานได้รับเรื่องตรงนี้นะครับ ท่านก็จะทำการตรวจสอบนะครับโดยท่านอาจจะขอเอกสารจาก นะพี่น้องท่านนี้ก็คือนะครับมีบัตรประชาชนนะครับมีทะเบียนบ้านแล้วก็มีเอกสารเกี่ยวกับโฉนดนะครับ โฉนดที่ดินเพื่อจะมายืนยันว่า ข้อมูล ที่อยู่ในเอกสารที่เรายื่นอุทธรณ์เนี่ยกับข้อมูล ที่เป็นความจริงเนี่ยเป็นอย่างไรที่กรมที่ดินนะครับท่านก็ทำการตรวจสอบให้นะครับและหลังจากนั้นนะท่านก็จะเซ็นรับรองนะครับเอกสารอีกชุดหนึ่งนะให้ว่าข้อมูล ที่ ได้จาก ข้อมูลความจริงนะฮะที่ในกรมที่ดินกับ ข้อมูลที่อยู่ในเอกสารการยื่นอุทธรณ์เนี่ยนะไม่ตรงกันท่านก็จะแก้ไขให้นะครับ แต่ว่าการขอ แก้ไขข้อมูลนะฮะอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะอย่างเช่นค่าธรรมเนียม การยื่นคำขอนะครับ100 บาทนะครับแล้วก็ การตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ อยู่ที่35 บาทนะครับ พี่น้องท่านนี้ก็เลยนะมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายให้กรมที่ดินนะอยู่ที่135 บาทนะครับ หลังจากนั้นนะท่านก็จะมอบเอกสารนะครับที่แก้ไขตรวจสอบแล้วนะครับ ให้กับพี่น้องนะครับนั่นก็หมายว่านะครับ พี่น้องท่านนี้นะฮะก็ได้ทำการแก้ไขข้อมูลนะ2เงื่อนไขนะที่ไม่ผ่านนะก็มี การไม่เป็นเกษตรกรนะครับและอันที่2ก็คือครอบครอง นะครับ บ้านเดี่ยวนะฮะทาวน์เฮาส์ตึกแถวห้องแถวเกินนะครับ25 ตารางวาอันนี้ก็แก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะทั้ง2เงื่อนไข อันนี้ก็ถือว่าสิ้นสุดนะครับ การดำเนินการแก้ไขนะครับและปรับปรุงข้อมูลนะครับก่อนวันที่1พฤษภาคม 2566 ในกรณีที่นะครับท่านไม่ผ่านนะครับเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติของโครงการการลงทะเบียนนะเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ครับผม
หวังว่ากรณีตัวอย่างนะฮะที่ลุงล่าจากช่องวันละคลิปนะฮะได้นำเสนอไปนะฮะได้เป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องหลายท่านนะฮะที่ได้รับเอกสารแล้วจะต้องไปตรวจสอบนะฮะแก้ไขและปรับปรุงข้อมูลตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับก็ขอให้พี่น้องประสบความสำเร็จนะฮะในการ ตรวจสอบและแก้ไขปรับปรุงข้อมูลตามหน่วยงานต่างๆด้วยนะครับ